เจ้าอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ อยากเห็นหน้าข้าเหรอ นี่พระชายาจะไปไหนอย่างนั้นเหรอฮะ
เออ ข้าหิวแล้วนะเลยจะไปหาอะไรกินหน่อย
ห้องเครื่องอยู่ด้านหลังเหตุใดเจ้าถึง ทำตัวลับๆล่อๆ
ที่ไหนกัน ข้าเพิ่งมาครั้งแรก ข้าจะไปรู้ได้อย่างไรว่าห้องเครื่องอยู่ไหน ก็ดูไปเรื่อย องค์ องค์ชายรีบนอนเถอะ ข้าไปก่อนนะ
ถ้าเจ้าหิวแล้วจริงๆเนี่ย ข้าจะให้ห้องเครื่องทำอาหารให้ อยากกินอะไรข้าจะกินเป็นเพื่อน
นอนดึกจะเป็นสิว ดึกไปไม่กินแล้ว
เป็นสิวเหรอ
จวนอ๋องเย่า
ไปเถอะ
พระชายางดงามแต่กำเนิด เพียงแค่แต่งตัวนิดหน่อยก็งดงาม ใช่หรือไม่เพคะ
เป็นอย่างไร
นี่เจ้ากินอะไรอยู่เนี่ย
เออองค์ชายไม้ไผ่นี้มันกินไม่ได้อะ
พูดอะไรนะ
อ้อยต่างหากไม่เคยเห็นเหรอ
จะเป็นกระต่ายเหรอ
ฮะ
พระชายา องค์ชายจะต้องชอบการแต่งกายของท่านมากแน่เลยเพคะ
เสนาบดีที่ว่าการศาลเจียงจิ้งปัวคารวะองค์ชายสี่คารวะพระชายา
เจียงจิ้งปัวเหรอ
พะยะค่ะ
จะพาคนมามากมายมาขวางประตูจวนข้าตั้งแต่เช้าตรู่แบบนี้เนี่ย มันหมายความว่าอย่างไร
เอ่อองค์ชายอย่าได้เข้าใจผิดนะพะยะค่ะกระหม่อมได้รับบัญชาให้สืบคดีสกุลเฉินเอ่อต้องการเชิญตัวพระชายาให้ไปช่วยเหลือเรื่องการไต่สวนคดี เอ่อพระชายา เชิญไปด้วยกันนะพะยะค่ะ
เจ้าได้ถามความเห็นข้าแล้วหรือไม่
เอ่อ เอ่อบัดนี้มีหลักฐานที่ยืนยันว่าพระชายาเกี่ยวข้องกับคดีของสกุลเฉินถ้าไม่เป็นเช่นนี้กระหม่อมไหนเลยจะกล้ามารบกวนองค์ชายและพระชายาล่ะ
หลักฐานเหรอ ไหนเจ้าเอาหลักฐานออกมาให้ข้าดูเดี๋ยวนี้
เออองค์ชายเรื่องนี้เกี่ยวกับคดีหลักฐานทั้งหมดจำเป็นต้องเก็บเป็นความลับต้องขออภัยที่กระหม่อมไม่อาจให้องค์ชายได้
ช่างเถอะ เจ้าอยากให้พระชายาไปกับเจ้า จะไปด้วยข้อกฎหมายใด
อ๋อเชิญทอดพระเนตร
จับกุม
กระหม่อมก็ได้รับบัญชามาเช่นกัน ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายของเทียนเชีย เอ่อโปรดองค์ชายให้ความร่วมมือด้วยพะยะค่ะ
ฝ่าบาทบัญชาลงมาตั้งแต่เมื่อใด
เนื่องจากหลักฐานและพยานพร้อมกระหม่อมกังวลเนื่องด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงดังนั้นเลยไม่กล้าล่าช้าเร่งเข้าเฝ้ากราบทูลในคืนนั้นเลยฝ่าบาทไม่ได้บรรทมตลอดคืน หลังถวายบังคมเช้าก็บัญชาจับกุมลงมาทันที
เจียงจิ้งปัวคิดว่ามีบัญชาจับกุมแล้วจะพาพระชายาของข้าไปได้อย่างนั้นเลย
เออ เออ องค์ชาย รับสั่งฝ่าบาทคือสูงสุดโปรดอภัยที่กระหม่อมล่วงเกิน ใครก็ได้ เชิญตัวพระชายาขึ้นรถม้า
องค์ชาย บัญชาจับกุมอยู่ตรงนี้ข้าจะไปกับใต้เท้าเจียง ไม่ว่าเรื่องใดต้องมีหลักฐาน เชื่อว่าใต้เท้าเจียงจะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างยุติธรรม
พะยะค่ะ
เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่ว่าการศาลคือที่แบบใด
องค์ชายไม่ต้องห่วง ข้ารู้ความเหมาะสมดี ถ้าตอนนี้ข้าไม่ไป นอกจากขัดราชโองการ ยังเหมือนว่าเราเป็นฝ่ายผิดด้วย
เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าจะต้องปกป้องเจ้าเป็นอย่างดี
ขอพระทัยองค์ชาย ไปเถอะ
ขอพระทัยพระชายาเอาลงเอาลง กระหม่อมทูลลา ออกเดินทาง
ย่า ย่า หานจือฉิง
หน้ากากสีเงิน เหตุใดถึงเป็นเจ้า
โอ้ ดูท่าเจ้ายังจำข้าได้ คิดถึงข้าหรือไม่
เจ้าเข้ามาได้อย่างไร
เมื่อครู่ข้าก็เดินเข้ามาอย่างองอาจเช่นนี้เลย ช่วงนี้เจ้าเหนื่อยมากเกินไป ไม่ได้พักผ่อนดีๆเลยสินะ ข้าเห็นเจ้าก็หลับสบายดีนี่
เช่นนั้นเหรอ ข้าจะดูซะหน่อยว่าจะเป็นใครกันแน่
เจ้าอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ อยากเห็นหน้าข้าเหรอ หานจือฉิงนี่จะเป็นสุนัขหรือไร
อันธพาลอย่างเจ้า กัดก็ว่าเบาแล้ว
จะว่าไปข้าชอบที่เจ้ากัดข้าออกนะอยากกัดอีกครั้งหรือไม่ล่ะ ใช่แล้ว คนชุดม่วงสองคนนั้นข้าช่วยเจ้าสังหารแล้วฝังอยู่ตรงชานเมืองแต่ว่าตอนนี้ศพของพวกเขาถูกค้นพบแล้วก็ถือซะว่า เป็นของขวัญที่ข้ามอบให้เจ้าแล้วกัน
ท่านเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงรู้สึกคุ้นขนาดนี้นะ คนคนนี้อยากจะทำอะไรกันแน่
จวนอ๋องเย่า
นี่เป็นสุนัขหรือไรกันเนี่ย
องค์ชาย